การประนีประนอมเท่ากับเป็นการทำศอดาเกาะห์จากอาบูซัตรูเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า การมีใบหน้ายิ้มแย้มแก่พี่น้องของท่านนั้นถือเป็นศอดาเกาะห์บันทึกโดยติรมิซี ข้อดีของการยิ้มในศาสนาอิสลาม 1. การยิ้มช่วยเปลี่ยนแปลงภาวะทางอารมณ์ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้เศร้าใจ ก็ให้ลองยิ้ม ถือเป็นโอกาสดีในการที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคุณให้ดีขึ้น เพราะการยิ้มจะช่วยเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคุณ 2. การยิ้มคือการกระจายความสุข เมื่อใครสักคนสร้างรอยยิ้มบนใบหน้า พวกเขาก็ได้ทำให้ห้องที่ดูมืดมนกลับดูสว่างไสวอีกทั้งยังช่วยเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของผู้อื่นให้ดีขึ้น และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้มของคนคนหนึ่งย่อมนำมาซึ่งความสุข และรอยยิ้มย่อมดึงดูดคนทั้งหลายให้อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ 3. การยิ้มช่วยบรรเทาความเครียด ความเครียดมักจะแสดงออกมาทางใบหน้า และการยิ้มจะช่วยปกป้องเราจากการดูเศร้าหมองเหนื่อยล้า เมื่อคุณเกิดความเครียดให้ลองสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าความเครียดที่มีอยู่ย่อมลดลง และทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น 4. การยิ้มช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน การยิ้มจะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในตัวคุณทำงานดีขึ้น เมื่อคุณยิ้มระบบการทำงานก็จะพัฒนาดีขึ้น อาจเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น อีกทั้งการยิ้มยังสามารถป้องกันการเกิดไข้และไข้หวัดได้อีกด้วย 5. การยิ้มจะช่วยหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแก้ปวดตามธรรมชาติ และสารซีโรโทนิน สารทางประสาทออกมา จากการศึกษาค้นคว้าพบว่ารอยยิ้มจะช่วยหลั่งสารดังกล่าวอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกดี ดังนั้นการยิ้มก็ถือเป็นยารักษาโรคแบบธรรมชาติ วัลลอฮูอาลัมบิศอวา